อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะวันนี้จะให้ดู รถแปลกๆนะครับ อันนี้น่าจะไว้ใช้ที่เราเห็นตามสารคดีต่างๆนะ อยู่ตามแอฟริกา มันจะเป็นรถขับเคลื่อนขับเคลื่อนล้อหน้าด้วย เดี๋ยวดูมันมีหลายคันนะครับ ที่เขาขับข้ามทะเลทรายนะครับ ในอยู่สวนนงนุชพัทยา นี่เป็นซูซูกิ เป็นตัวยกสูงครับดูคันนี้ คันนี้น่าจะลุยน้ำได้ครับ ยางเป็นขนาด พันหกคูณหกร้อย ยี่สิบห้า ลงน้ำน่าจะไม่จมนะดูขนาดยางใหญ่มาก เนี่ยที่เด็ดก็คือคันนี้เลยครับ มันเป็นหกล้อนะครับ น่าจะขับคู่ขับเคลื่อนล้อหน้าก็ขับ น่าจะเป็นหกคูณหกนะครับเห็นเพลาขับเขา มันจะมีเพลาขับหน้าด้วย ให้ดู มุมข้างนะ นี่คือล้อคู่หน้านะคู่หน้า เป็นขับเคลื่อนหกคูณหกนะครับ เฮ้ยเป็นเรือได้ด้วยมี เขามีใบพัดด้านหลังนะ น่าจะเป็นเรือ เนาะ เนี่ยดูด้านหลังมันจะเป็น เรือนะระบบกลไกจะเป็น ใบพัดเหมือนเรือ อืม แสดงว่าคันนี้มัน น่าจะลงน้ำได้นะลงน้ำได้ ขนาดยางก็จะเป็น เจ็ดร้อย ทับห้าห้า ยี่สิบเอ็ด แอล ที เอาไปลุยโคลนน่าจะมันดีนะครับ วินหน้าวินหลังครบนะครับ เราขับ ทั้งสี่ล้อหน้าแล้วก็สี่ล้อหลัง ด้านหลังเป็น ใบจักรหรือว่าใบพัดเรือนะครับ เออแปลกๆดีนะชมพอประมาณนะ เดี๋ยวไปตามต่อคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ